ไปนอนนู่นก่อนแล้ว
ไปรู้จักกัน
เดี๋ยวพี่โก
คืนพรุ่งนี้ค่อยมานอน
จะพาไปบ่อหวีใช่ไหม
เดี๋ยวเพื่อไปโดนจกโดนจับไปโดน
นำทีมโดย KSR 50 cc นะพร้อมเชือกเตรียมลาก250กลับมา
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ไม่ปัญหาคือว่าแล้วทำไมพี่ต้อง พันเชือกขู่พวกผมด้วย ไปแค่นี้เอง
เปลี่ยนยางแล้วก็เป็นเรา
ไม่ผมพันไว้เผื่อได้ลงข้างล่าง
ก็เปลี่ยนเป็นยางมีปุ่มเราก็พบกันได้นี่
ฮะ โอ้แค่นี้ต้องพันขู่พวกผมด้วยคิดดูดิผม
เดี๋ยวผมซักพันลำ
กลัวจะเป็นภาระ
ผมเนี่ยเป็นภาระพี่
ไหนพี่มาลองหน่อยดิ
ถึงแน่นอนบ่อหวี ช่วงนี้ลองรถ ว่าคันนี้จะพาไปถึงไหม
โอ้มีตูดมดเลยนะเนี่ย
บอลใครเหลือ
อุปกรณ์ช่วยเหลือโอ้ข้างในมีอะไรบ้าง
มีมีด
มีมีด เปิดติดอยู่ในป่า
ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเดี๋ยวมาพี่
เดี๋ยวพี่
ไม่ติดล็อกต้องเจ้าของ นี่พันโซ่ด้วยพันโซ่ด้วย
บอดแล้วพี่
ไปเลยดีกว่าแสนผมว่า เดี๋ยวน้ำมันเขาท่วม
บอดแล้ว
พี่ขออะไรฮะ ขออะไร
เดี๋ยวน้องตชดจะไปด้วย
อ๋อโอ้โหเยี่ยมเลย
ฐานเขาอยู่นั่น
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
บิดหน่อยบิดหน่อยบิดหน่อยยังรุ่นเลย
ก็นี่ขึ้นกันเนี่ยขึ้นไปด้วยกันเนี่ยพร้อมกันเลย นี่ทางไปบ่อหวีก็ขึ้นเนินนี้ไปเดี๋ยวพี่ภูมินำร่องมาเลย
เอาแล้วแกไปเสียหลักอะไรข้างบนแป๊ดแป๊ดแป๊ดนั่นน่ะ
ถึงแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมฝากน้ำไปหน่อยพี่ผมไม่มีที่เก็บน้ำ เดี๋ยวผมฝากน้ำไปก่อน
ดูเลย
พี่ต้องมาจอดถ่ายตรงทางขึ้น ถ่ายวิดีโอไง
ถึงไหมเนี่ยคิดว่าถึงไหมเนี่ยถึงอยู่นะ อ้าวพี่แซด เมื่อกี้ผมก็จับไปตัวหนึ่งแถวเนี้ย เดี๋ยวช่วยยก พี่ภูมิไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้ โอ้โหดเกินไม่ไหว
ฮะ ลื่น ไม่มันลื่นผมลื่นไอ้เลนตรงนู้นอะหล่นไปทิ้ง
โอ้โหดยี่ไม่ไหว
แฮนด์เบี้ยวเลยผมอะ
ตรงเนี้ยมันจะลื่น
แล้วพี่ภูมิแกไปไหนแล้ววะ โอ้มันลงคุณไปลงร่องไหนวะอ๋อผมมาคาตรงนี้
ใช่ เรา
ข้างบนมีที่พัก
กลับลงมันจะยากใช่ไหมพี่
ไปพักก่อน
ฮะ
ไปพักข้างบนก่อน
มันปิ้นเหรอพี่ปิ้นมานี่
ใช่ใช่ใช่มันล้วน อ่ะยกรถ จะไปล่องไหนวะเนี่ย อ่ะหักแฮนด์กัน อึ๊บ ขึ้นรถไปไหม
มีทางเดียวต้องจุงขึ้น
อ่ะลองดู อ่ะคุณลองสตาร์ทกัน จูงมันขึ้นไม่ไหวหรอกบีบคลัตช์กัน
ไม่เราจะเอาไปร่องไหนพี่
ก็ดันไม่เป็นไรดันตูดไป
ฮะ
ก็คุณสตาร์ทรถก่อนดิไม่งั้นมันไม่วิ่งไม่ได้
ไม่เราจะเอากลับคืนไปร่องนี้หรือว่าเรา
ไม่ถ้าดันขึ้นไม่เป็นไรไงไม่ขี่ ก็เด่นดันตูดขึ้นไปอ่ะ
ไม่เราจะเอากลับไปร่องนี้หรือว่าจะลุยขึ้นข้างบนพี่
ก็ไปอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> สตาร์ทแล้วก่อนดิ
รองเท้าลื่น
ตาไม่ฟังแล้ว อ่ะเข้าเกียร์หนึ่ง ถอยหลังกัน อ่ะถอยหลังมากัน
ไม่ถอยยาก
อ่ะไอ้ทีให้พ้นร่องนี้ก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม บิดถอยเร่งบิดเลย งั้นคุณบีบครับ คุณบีบครับก่อนให้รถมาในร่องก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
โอ้ไม่ไหวพี่
ต้องส่งใหม่เนี่ย
ใช่
แล้วพี่ภูมิแม่งไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะ มาไม่รอดนะพี่ยังติดรถ วิ่งมาไม่ได้เหรอพี่
เอ้าทำไมอยู่เนี่ย
ได้ ไปเลยไปเลย
หมดแรงแล้ว <laughs> ไหวเปล่า หมดแรงแล้ว
ไม่ได้เราโหดเกิน เรายังไม่ถึง step นี้ ถ้าพี่ภูมิมาร่องนี้ยังพอได้หน่อยแต่ว่ามันจะปิ้นไงผมปิ้นมาเนี่ย
อ๋อ
ต้องมาลายนี้
ทีเนี้ยเรา
ลายนี้รถผมยังหมดกำลังตรงนู้นเลย
ไม่เรา
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ต้องเกียร์หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวกันนะ
ไอ้ผมไปอุบอยู่ตรงไหน
เอ้าดูวิวอยู่นึกว่ายังไม่ขึ้นมากัน
ผมก็เอ๊ะคือไปขี่ไปไกลยังเลยวะ ก็เลยแบบว่า
มันมีจุดดูวิวอยู่ตรงนั้น ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขี่มา
ไม่ตอนนี้เราจะกลับหน้ารถ กลับหรือว่าเราจะอัดขึ้น
แสน ยืนที่รถ <laughs> หนึ่งสอง เดี๋ยวได้แล้วหนึ่งสอง แช่
โอ้โหดเกินพี่
เดี๋ยวกู้รถก่อน เดินมาข้างบนก่อน
ไม่ถ้ารถไม่ขวางอะร่องเนี้ยพี่ภูมิอาจจะวิ่งขึ้นได้ไง
ไปพักข้างบนก่อน นี่ตรงนั้นไม่ชันละเดี๋ยวค่อยมายก
ต้อง3 คนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาเห็นเขาหยุดนะ อันนี้สองศพสองศพ นอนตายอยู่สองศพ เนินบ่อหวี บอกเขาหยุดก่อนก็ได้ บอกเขาขี่ขึ้นมาหน่อย เอาขึ้นได้เว้ย <laughs> ทำเขาเสียจังหวะเลยเหรอ
รถแล้วกันแล้วจุงขึ้นมา วิ่งกระจุงขึ้นมา
เดี๋ยวขี่ขึ้นให้พี่ก็หน่อยนะ
โอ้ที่ผมดันยังลื่นเลย
ต้องสตาร์ทรถด้วยดิ
ไม่สตาร์ทเครื่องอะสตาร์ทไหม
อ๋อสตาร์ทตีน อันนี้มันทุลักทุเลทีมนะเนี่ย
รถแต่ตังกูว่านี่แหละ
ฮะ
ตรงที่มันเป็นรถแต่ตรงนี้มันก็ขึ้นได้นะปกติถ้ามันไม่เปลี่ยน
ขึ้นได้แล้วลูกของผมมาหมดแรงตรงนี้
อ๋อแล้วอะไรลงไป
แล้วขึ้น ไม่
อ๋อวิ่งไปหารถพี่
ไหลก็ประกันมา เรื่องของเขา มันต้องส่งดีๆอ่ะเราไม่เคยเนิน แต่ผมไปล้มทีไอ้ตรง เลนตรงนั้นอ่ะที่ลงจากเนินมาไอ้ <laughs> เริ่มครับเลย
มันจะมีเนินนี้ไม่ใช่ช่วงฝนเลยอันนี้ช่วงฝน
โอ้ใครตามไปกันนะ
พันโซ่พันโซ่
อ๋อใช่พันโซ่
<laughs> โอ้ตายตรงนี้หมดเลยเว้ย <laughs> โอ้ ยิ่งกว่างานเข้าอีก <laughs> ยิ่งกว่างานเข้าอีกเนี่ย
จังหวะชะลอพอดี
เดี๋ยวส่งใหม่ส่งใหม่
ครับ ลงมาไหม
เดี๋ยวส่งใหม่ดีกว่าเอากู้สองคันนี้ก่อนเดี๋ยวผมว่า ให้น้องขี่ลงไปคันก่อนไหม
เฮ้ยเชือกอยู่ไหนอะ งานรถไม่ต้องอย่าเอาไปขับขึ้นมาไหม
น้องขี่ลงไปคันหนึ่งก่อนดีกว่าจะไม่เสียทาง ให้ขี่ข้างล่างไปคันหนึ่งก่อน
ไป
ขี่ไปส่งใหม่ไงดีมาไหม
ผมไม่ได้ทำนีคาร์ดเลยพี่
เหรอต้องให้คนนี้ใช่ไหมคนเสื้อดำไหม
เนี่ยถ้ามันมาอย่างเงี้ยได้พี่
ใช่
ตรงอะ
ผมก็มาหมดแรงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปได้
ได้ครับพี่ได้
อ๋อมีโหดแค่เนินนี้เองใช่ไหม
แค่นี้แหละครับพี่
ที่มีการเดินคันเล็กๆขึ้นมา
อย่าเลยลงไปเลย